ไปก่อน คือว่าไทยบ้านเฮาละตีกัน
ยามมื้อเว้นน่ะนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไอ้ลิงแม่มาตีกัน ไอ้นี่มันโทรหาแย่มันอยู่แหม ว่าตีกันก็ไอ้ลิงมาสั่นโอ้ยไทยบ้านเดียวกันตีกัน
ผู้หญิงอะนะผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้หญิงแล้วตีกัน
น้องเธอเขียว
บ่
เออ เอา กับไอ้ลิง
โอ้โห โอ้ยโอ้ย ผู้หญิงนึกว่าผู้ชายตีกันผู้หญิงผู้หญิงตี
น้องเธอเขียว
บ่
ผู้หญิงอะไร
เขาจะกินเบียร์ตัวกินเบียร์เบียร์มันก็สิเหมือนกันนะเนาะแต่ว่าเขาสติปกติเขาก็บ่บ่ผิดกับผู้ใด
โอ้ยบ่เคยผิดกับไผเด้อ เสบียงไปส่งเขาก็ได้ เออ พวกก็เสียว เสียว ส่งเสบียงไปไหมเห็นว่าเสบียง
วันนี้วันบัวออกพรรษานะจ๊ะ
น้ำซ่าน้ำซ่าน้ำลำไย
วันนี้กินน้ำชาจ้า
น้ำลำไยค่ะ
น้ำลำไยนะจ้าเดินน้ำลำไย
ค่ะ
อารจนากินน้ำลำไยจ้าเอฟซี
สายบุญพี่น้องสายบุญ
แอดมิเรารบกินน้ำลำไยนะจ้าเด้
ค่ะนางเอกซ่องเด้อพี่น้อง
อ
นางเอกซ่องน้องจาจาพารวยพี่น้องค่ะ กินน้ำซ่าน้ำลำไยพี่น้องเอ้ย
กินน้ำชาจ้าน้ำชาส้น
อารมณ์ดีแล้วเด้เพิ่นเพิ่นได้จักสองสามขวบเพิ่นอารมณ์ดีแล้วมื้อเช้าเพิ่นตึงๆเนี่ย มื้อเช้าเพิ่นบ่ได้น้ำซ่าเพิ่นตึงตึง
ส่งเสบียงส่งเสบียง
มาแม่
เอามาบอกภาษาเนี่ย
รับการนวดแก้วเดียวกันนวดผู้ใหญ่กับผู้น้อยแก้วเดียวกันนวด
บ่
บ่ นั่นละ
เป็นบ่คือผู้ใหญ่บ้านดอก
มันบ่ได้เป็นหลาย ไปดูแลหลายคน
แล้วน้ำแข็ง
บ้านเขาบ่แม่นหลายไร่
พูนอีนางนั่นน่ะไปละไอ้นั่นน่ะ
ซื้ออยู่หมองอันนี้ยันยายยายยายโสภา
เออ อยากเต้นนะ ยังอีก
รถมารถมาเบิ่งรถ
เห็นอยู่
เอาแก้วเอา
โอ้ย ยังอีก
โอ้ย
มันอีหยังอีกบ่บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยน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 
ระวังรถเด้อ ระวังรถเด้อรถข้างหลัง
เอออีเฒ่าเฮาบ่เมาเอ้ยหยุด
บ้าบ้า
ไป
เอา
บ่ได้เมาหยุด
อันอยู่ในตะกร้าของข่อยเตี้ย อันอยู่ในตะกร้าน้ำซ่าข่อยเด้อที่ย่าเย็บกันติ ได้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 
เอาอารักขาอารักขา
ได้เดี๋ยวไปสิฮอดศาลารถเด้อจะให้เพิ่นเต้น
บ่
ได้ได้เต้นแท้ต้องห่วงอย่าว่าบ่ได้เต้น เดี๋ยวอีกนิดนึงกัน
โอ้น้ำแข็งกับบ่มี
เขาเอาไปแล้ว เขาเอาน้ำแข็งไปแล้ว
ละกลับเลย
นี่น้ำชาจ้า
ชาน้ำชา
น้ำลำไย
น้ำลำไยน้ำชาจ้า เพิ่นอารมณ์ดีละเด้
ดาวอีกเด้อ
เพิ่นอารมณ์ดีละเด้บาดเพิ่นได้กินน้ำชา เช้านี่เพิ่นตึงตึง
เออโฮมดีไว้บัดนี้ โฮมแล้วโฮมแล้วโฮมแล้ว จะจอดโดนๆนี่เนาะ จอดโฮมโดนๆก็เนาะ ฮะ ไม่ได้เต้น
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เต้นบ่มี ไม่ได้เต้น
ครับ
เอาเพราะละครับเอาแม่
เอาไปจอดไปข้างทาง
จอดข้างทางมานะ
เจ๊ไปจอดข้างหน้าแล้ว มาแล้วพื้นบ้านนะครับ พื้นบ้านนะครับไป
อย่างละ
บอกเจ๊ไปจอดข้างหน้า
จอดเลยจอดเลย
เจ๊ไปจอดข้างหน้าแล้วก็ไปยืน
เอาไปห้องคุณบอก
เจ๊ไปจอดห้องบนแล้วก็ไป
ไปไทยทั้ง
ไปห้องใหญ่คุณไป
เออ วนห้องข้างหลัง
ไปดักไปดักนามูเลยเฮา
เจ๊ขึ้นมาทางแล้วก็ไปจอดใช่ไหม เจ๊ขึ้นมาทางแล้วไปจอดข้างหน้าไปรับ
ไป แซงหน้าไปเลย พูดพูดทั้งขาใหญ่ปุ่น ว่าเป็นหยังแป๊บเดียวเขาก็ฮอดทั้งแล้ว ไปไปห้องขาทั้งนาพุ่น
เขาสูไก่พ่อ
บ่มาไกลมาไกลนี่นี่นั่นน่ะห้องนึงแหละกันซักเลยบาดนี้จะเขาก็ฟาดมาหาหมูเลยบาดนี้ พี่เลี้ยง เออ นี่ห้องนี้ละต้อยลูกสาวมันก็ยังนี่ห้องนี้ละจอดเลย วับวับ จอดเลยเอามาได้ไงหนูเดินมาหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
กูเก่งจังเลยอ่ะทำไมเก่งจังคะจอดเลย
สั่งผู้เฒ่า
บ่
โอ้จะเพ่งเฒ่า เธอเธอเขาถอยรถด้วย
บ่